คุณแม่ ทำอะไรอยู่ตรงนี้คะ
ควย
เอ้าแม่ด่าหนูทำไมอ่ะแม่
ควย
อ๋อ คิดวิเคราะห์แยกแยะใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ คอยวัคซีนอยู่
อ้าว
คอยวัคซีนอยู่
เมื่อไหร่เราจะได้ฉีดวัคซีนคะคุณแม่
เสีย พรุ่งนี้จะไปฉีดวัคซีนมีนัด ดันยกเลิกให้เลื่อนไปเอง วันนี้เลยนั่งแต่ควย ค่ะ นั่งควยอยู่ค่ะ คอยวัคซีนเยอะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะมีหวัง โอเค อย่างน้อยเราก็นั่งแล้วเราก็จบด้วยควย ความหวังยังมีค่ะ